จ้าพี่ๆที่น่ารักทุกผู้ทุกคนมาค่ะช่วงพัชชี่แอนหนูเมพาทำเฮาสิเฮ็ดส้มตีนหมูนะคะมาเบิ่งวัตถุดิบที่พัดเตรียมไว้เนาะ อันนี้ก็คือ ตีนหมูนะคะหรือว่าขาหมูเนาะพัดก็เอาไป อบเนาะอบ บ้านเฮาก็สิเผาแล้วค่ะแต่ว่าพัดบ่มีเตาเผาเนาะ นี่ค่ะพัดก็ อบเรียบร้อยแล้วแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นพัดสินำเขาไปต้มนะคะ ส่วนนี้ก็คือ กะหล่ำนะคะพี่ๆนี่ค่ะกะหล่ำกับหอมพัดก็ ผึ่งล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งเขาไว้นะคะ ผึ่งเขาไว้เป็นชิ้นใหญ่ๆจังซี่นะคะ น้ำข้าวม่านะคะน้ำแช่ข้าวเหนียวเนาะนี่ค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีแค่เกลือนะคะพี่ๆ แค่เกลือแล้วก็พัดใส่ผงนัวนิดนึงค่ะ แล้วแต่ความชอบเด้อจ้าเด้อ มาค่ะพัดเฮามาลงมือทำกันเลยเนาะพัดจะเอา ขาหมูไปต้มก่อนเนาะ มาเบิ่งกันค่ะพี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่ต้องต้มให้เปื่อยคักนะคะถ้าเฮาต้มจนเปื่อยนะเวลาเฮาเอาไปเฮ็ดส้มน่ะ มันสิเละนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ เนาะพัดสิต้มอยู่ประมาณจาก30นาทีถึง40นาทีนะคะมาเบิ่งกันค่ะ เคล็ดลับก็คือเฮาอย่าต้มให้เขาจนเปื่อยยุ่ยนะคะเวลาเฮาเอาไปคั่นเราไปเฮ็ดส้มน่ะมันจะเละนะคะมาดูขั้นตอนต่อไปเลยจ้าเดี๋ยวพัดจะจิ้มดูก่อน อุ้ยพอดีแล้วค่ะ จากนั้นพัดก็จะนำเขาไปล้างในน้ำไปน็อกในน้ำเย็นนะคะแล้วพัดก็จะมาแกะเอาเอ็นเอาหนังของเขานะคะ มาดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่ๆค่ะพัดก็ต้มแทะกระดูกเขาออกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วพัดก็มาบอกเคล็ดลับนะคะว่าไม่ให้ตีนหมูของเราหรือขาหมูของเราดำนะคะ เดี๋ยวพัดจะบอกค่ะพัดก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วจะแช่เขาไว้20นาทีนะคะ นี่ค่ะพัดก็แช่ น้ำส้มสายชูไว้ประมาณ20นาทีแล้วนะคะจากนั้นพัดจะนำเข้ามาหั่นนะคะหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะพี่ๆมาค่ะทุกคนเรามาลงมือ หั่นกันเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เห็นไหมคะเขาจะไม่ดำเนาะนี่ค่ะ เราจะหั่นเขาแบบนี้นะคะ อันไหนที่เป็นเนื้อก็เอาออกเด้อจ้าเด้อเพราะว่ามัน สิเน่าเนาะ นี่ค่ะพัดก็สิเฮ็ดเป็น พอคำเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเอ็นเขาเด้อจ้าเด้อนี่ พัดก็จะหั่น นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันมีเอ็นแก้วนำด้วยจ้ะนี่ค่ะ เนาะ มาเบิ่งขั้นตอนการคั้นส้มผักกันเลยนะคะ คั้นผักจ้ะ ไม่แม่นส้มผักขอโทษจ้ะ นี่ค่ะ แพทก็สิใส่เกลือลงไปนะคะ จากนั้นเราก็คั้น อันนี้พัดเอา มันบ่มีแดดเนาะ พัดก็เลยเอาผึ่งเขาไว้ 2-3 มื้อให้มันยุบจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าคันเราเอาสดๆมาคั้นเลยอะ มันจะแตกนะคะ แตกแล้วก็มันกรอบแล้วก็มันสิเป็น เขาเอิ้นหยังก็บ้านเฮาก็เอิ้นมุ่นน่ะเนาะ นี่ค่ะ พัดก็สิคั้นไปเรื่อยๆแล้วก็สินำเขาไปล้างนะคะ คั้นไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เนาะ สีต้นหอม เห็นกันบ่คะ พัดตั้งกล้องไล่ใหม่เนาะ มา นี่ค่ะ จากนั้นเราก็สินำเขาไปล้าง 2-3 น้ำออกนะคะ เพราะว่าต้นหอมอะมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะจ๊ะ เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพัดขออนุญาตคั้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็สิได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นพัดก็สินำเขาไปล้างนะคะ ล้างจนให้มันเขียวๆออกแล้วก็กลิ่นของผักบัวออกนะจ๊ะ เนาะ กลิ่นของต้นหอมออกเนาะ เดี๋ยวพัดขออนุญาตเอาไปล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ พัดก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็สิมาคั้นกันเลยเนาะ อันนี้ก็คือเอ็นแก้วแล้วก็ตีนหมูเหรอจ้ะ เนาะ ขออนุญาตเอิ้นตีนเนาะ เฮาใส่เกลือลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะ พัดบ่มีสูตรตายตัวต้องใส่เกลือไปให้มันออกทางเค็มนิดนึง เพราะว่าเฮาต้องใส่น้ำเข้ามาอยู่เนาะ ใส่เกลือ ก็ใส่ผงนัวจ้ะ พัดก็สิใส่น้ำตาลไปนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ เฮาคั้นไปเฮาก็ซิมเบิ่งนะคะ ว่ารสชาติแบบใดเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ผักพัดผึ่งไว้เนาะ บ้านเฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็สิตากแดดเนาะ เผยแดดไว้จั่งซี้นะ แต่ว่าพัดบ่มีแดดอยู่นี่เนาะ อยู่เมืองนอกอยากกินก็ต้องเฮ็ดกินเองเนาะ นี่ค่ะ แล้วพัดก็จะซิมเบิ่งนะคะ ให้มันออกไปทางเค็มนิดๆนะคะพี่ๆเนาะ เดี๋ยวพัด เค็มนิดๆ พอดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เอ็นหรือว่าตีนหมูลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ เนาะ คั้นให้เขาเข้ากันนะคะ คือมันจะบ่เน่านะพี่ๆ คันเฮาล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำส้มสายชูไว้ค่ะ เขาจะบ่เปื่อยนะคะ เขาจะเด้งกรอบนุ่มค่ะ เนาะ เดี๋ยวพัดขออนุญาตคั้นต่อก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่ๆ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รสชาติก็พอดีแล้วนะคะ พัดจะให้มันออกไปเค็มปะแล่มปะแล่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่น้ำข้าวแช่นะคะ น้ำข้าวแช่หรือว่าน้ำข้าวม่าเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีเอ็นแก้วเนาะ มาค่ะ เฮามาแพ็คใส่กระปุกกันเลยนะคะ ค่ะ กดเขานิดนึงนะคะ จากนั้นเฮาก็มาใส่ โอ้ย มาใส่น้ำข้าวม่าเลยนะคะ ใส่ให้ท่วมเลยเด้อจ้า นี่ค่ะ ใส่ลงไป เสร็จค่ะ รอ 3 วันนะคะ พี่ๆ นี่ค่ะ มารอดู 3 วันกันนะคะ ว่าเขาจะเปรี้ยวไหมเนาะ ปิดฝาค่ะ มาค่ะทุกคน ตอนนี้เขาก็ครบ 3 วันแล้วนะคะ เรามาลุ้นกันจ้า แทนแทน เป็นไงคะ เขาก็ส้มแล้วจ้า โอ้ย แซ่บอีหลีค่ะ แล้วก็เอาพริกมาโรยตรงนี้นะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่จ้า พี่ๆ จ้า ส้มพอดีค่ะ แซ่บพร้อมนะคะ ส้มตีนหมูนะคะ ใส่เอ็นด้วยเนาะ เอ็นแก้วเนาะ ขอบคุณพี่ๆ ที่รับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์เด้อจ้า เบิ่งค่ะพี่ๆ เขายังมีความ เขาบ่เปื่อยนะคะ ความเด้งความกรอบก็ยังอยู่ค่ะ คืออร่อยมากนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย